บัดนี้ก็เลยว่าสิบ่ซื้อบัดนี้ก็เลยว่าบ่ซื้อก็ไปหยอดนำเขาเจ้าอยู่ดอกเพราะว่าให้แม่ไก่ว่าให้ซื้อเลย
ครับ
บ่ให้เราซื้อเราซื้อคันเราซื้อบ่ออกรถอืมหวย
อืม อันนี้ให้พี่น้อง FC เพิ่น
แม่น
ไปซื้อไปพิจารณาเนาะ
แม่นไปหาซื้อเอาซื้อเพิ่นเพิ่นได้เพิ่นได้เจ้าก็ได้ดอกซั่นดอกเจ้าบ่ต้องซื้อซั่นดอกว่า
อืม มีผู้ซื้อเพียอยู่
ก็เลยบ่ให้ซื้อ อืมก็เลยบ่ให้เพิ่นซื้อคันมันซื้อคันมันซื้องวดนี้มันบ่ออกมันบ่ออกงวดหน้าพุ่น
ออกมานี่ละ
ก็จังอันนั้นก็จัง337แหละเราซื้องวดอืมที่แล้วจังซี้มันบ่ออก มันมาออกนำก้นทีหลังพี้นั่นล่ะก็เลยบ่อยากให้เราซื้อก็เลยบ่บอกว่าบ่ต้องซื้อดอกซั้นดอก
เพราะว่าเพิ่นบ่มาฝันย้ำใหม่ว่าแม่กาย
หมอเรามาบอกกันว่าขอ
ก็เพิ่น
ครับ
นั่นล่ะที่ว่าเบอร์โทรขอเบอร์โทรเขาเพิ่นให้มาเก้าเก้ากับหกหกกับสามสามนั่นล่ะ
ก็เพิ่น
ครับ
นั่นล่ะเพิ่นมาย้ำให้
พ่อพ่อ
ครับ
แต่ว่ามื้อนี้
เพิ่นมาย้ำให้แล้ว
มื้อนี้ก็ฮอกก็มานี่ล่ะ เพราะว่าตามที่จริง โอปอสิมาก่อนหมู่ซุเที่ยบ่แน่ดอกมื้อนี้
อ้าวเพิ่นว่าเพิ่นมาเมื่อวานบ่ได้มาบ่ครับ
ฮะ
เพิ่นว่าเพิ่นมาเมื่อวาน
อ๋อเพิ่นก็ยังว่าไทยคนไทยกาฬสินธุ์สิมาเด้
อืม
นี่ดาว
นี่ล่ะ
ใช่
ครับ
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์
บ่แม่นที่แรก
โอ้ย อ๋อ
อ่า
เพิ่นว่าไอ้บุญธรรมว่าสิมาเลยสิพาบุญธรรมมา
อ๋อ
เพราะว่า FC ก็ของแม่ก็หลายสิแม่กับเจ๊
จ้ะ
อ่า
ตังวันนี้ก็เลยว่าอันมันค่ำแม่ก็เลยว่าเปลี่ยนแผนนะแม่ค่ะ
ครับ
ก็เลยมามื้อนี้
มื้อมื้อนั้นมื้อนั้นก็แม่นไทกาฬสินธุ์บ่มาเพิ่นมาพี้เพิ่นนำมา
ค่ะ
มาพ้อกันอยู่นี่ล่ะกับหมวดโอปอ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เอ้เพิ่นเพิ่นมาเบิ่งบ้านรึจั่งใดบุ
อืมเพิ่นซื้อบ้านอยู่พี่บ่พ่อ
เออ ว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นมาเพิ่นมาติดตามพ่อโสมา
อืมมาเบิ่งบ้านพ่อสู่
แม่น
อืม
กับแม่กาย
ทั้งไทกาฬสินธุ์เพิ่นมาสองคน มามาอยู่นี่ล่ะเพิ่
อืม
อ๋อผู้ชายคนนั้นน่ะบ่
นรู้จักกับหมวดโอปออยู่บ่มีซุมมาเว้ากันม่วนกันแตกสุดจนอยู่นี่ล่ะ
ค่ะ
ก็นั้นเลาอยู่อำเภอโกสุม
โอ้โกสุมสารคามครับ
สารคาม สารคาม
เออ
โกสุมพิสัยบ่
เพิ่นเพิ่นไปทางอยู่ไปทางกาฬสินธุ์พู้นล่ะเพิ่นว่าเพิ่นติดอยู่สวน
โกสุมพิสัยสารคาม
จะได้กับเขาแน่นอนนะเรียกเขาตรงโป่งแน่นอนดัง
โกสุมแหม
หืม
ตุ่มแน่นอนละงวดนี้
ว่าทางใดก่อนครับพี่ไก่
เพิ่นอยู่เพิ่นอยู่ไสล่ะ มันมีบ่อำเภอโพนทอง
จังไรก็จังมือที่สิบหกกับฟ้ามังโลดดังตุ่มแท้ๆ
เอ่อกาฬสินธุ์น่ะ ฮะ
ฮะ
อำเภอโพนทองก็จังหวัดกาฬสินธุ์บ่
มีแหละเนาะ
อำเภอโพนทองจังหวัด
เอาพ้นทองมัน
ร้อยเอ็ดครับ
กาฬสินธุ์ตัว
ร้อยเอ็ดเด้พ่อ
ร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์
ร้อยเอ็ดโพนทอง
ร้อยเอ็ดตัวโพนทองแม่
เออ แม่นบ่
โอ
คนทองร้อยเอ็ด
้
บ่เพิ่นมามื้อนั้นเพิ่นว่าเพิ่นอยู่อืม
โพนทองก็อยู่ร้อยเอ็ดตัว
เพิ่นอยู่ใกล้ๆโกสุมที่เพิ่นว่าเพิ่นอยู่อั่นนั่นแหมเพิ่น
มันอยู่โกสมนี่
โอ้หันโกสุมนี่สารคาม
ว่า
โกสุม
โกสมกับสารคามนี่
สารคามนี่
กาฬสินธุ์ก็ร้อยเอ็ดโอ้อันนั้นก็ร้อยเอ็ดมันจะเชื่อมัน
โกสุมพิสัย ค่ะแม่ แม่นความแม่
อ่า
โพนทอง
เพิ่นว่ามัน
ความแม่นนะครับ
พ่อ
มาจากกาฬสินธุ์จักหม้องใดก็บ่รู้จักดอกแต่ว่า
พ่อพ่อ แม่กาย
เอาขอ
เพิ่นมา
ยังมั่นใจชุดเก่าอยู่เนาะแม่กายเนาะ
มันใจทุกเก้ามันใจล้านเปอร์เซ็นต์เลยเขาแน่นอนดังโป่งแน่นอนละวันที่สิบหกฟังมึงหมด
โตใดแม่กาย
สามสามหกตัวเก้า
สามสามหกตัวเก่าบ่เปลี่ยน
บ่เปลี่ยน
สามสามหกตัวเดิม
ดังโป้งได้บ่แม่
เขาตัวนี้หาหมองให้อยู่รถ
ตัวไหนล่ะครับแม่กายตัวที่เขา
สามสามหกนี่ล่ะหกสามสามหกนี่ล่ะ เขาแน่นอนจังไรก็เขา
เข้าแน่นอน
ผู้ใดก็ฝันว่า
โอ้ยแต่แต่กี้
ผู้ใดก็ฝันดีเบิด
แต่แต่กี้ก็บ่เนาะบ่คิดว่าสิเป็นจั่งซี้ดอกแต่ก่อนแต่ก่อนก็บ่ได้ให้เบอร์โทรผู้ใดเนาะ
เพิ่นโทรมาบอกฟังว่าว่าฝันเกี่ยวแม่เบิดทุกคนผู้ใดก็ว่าฝันเกี่ยว อืมเดี๋ยว
อันมัน
ค่ะ
นี้บ่
ก็มัน
บ่หยังบ่เคยให้เบอร์โทรผู้ใดเสียเนาะ
มันก็ออก มันก็ออกมาได้หลายงวดแล้วล่ะบัดนี้บัดนี้งวดอันที่ว่างวดที่ว่าอั่น377เนี่ยบัดนี้เพิ่นได้ออกมาแล้วบัดนี้เพิ่นก็เลยอั่นพวก FC เพิ่นสิสิโอนเงินมาให้แม่กายแต่บ่โสนี่ก็จักสิโอนจั่งใดบัดนี้เพิ่นก็เลยมาขอเบอร์โทร
อืม
โทรโทรออกบัดนี้ไปเพิ่นก็เลยเอาไปลงอั่นโซเชียลบัดนี้บัดนี้ว้ายบ่ได้หลับได้นอน โทรมาเท่าซุมื้อนี้ล่ะ
ค่ะ
อืม
อืม
พักผ่อนบ่อิ่มเลยติพ่อ
แม่นก็
ลงมาคัก
อืม
ผู้ลางคนเพิ่นก็ได้หลายเพิ่นก็
ลางคนก็บ่ได้ลางคนมันก็ซื้อได้หลายลางคนมันก็ซื้อได้น้อย
เพิ่นก็ส่ง
ผู้ลาง
อัน
อืม
คนก็ซื้อบ่ได้ก็มี
อืม
เพิ่นก็ส่งอันนั่นอันนี้มาให้
ยายอันหนึงว่าโทรมาบอกให้ฟังมื้อเช้านี่ว่าโทรเขามาเคียงนี่ล่ะ
ผู้ใดซื้อก่อนก็ได้เนาะแม่
อัน อยู่ไสเนาะก็เจ้าว่าก็เจ้าถือเป็นล้านฮอดบ่หันก็เจ้าส่งมาให้แม่บ่ซั่นจักบ่ฮู้ว่าซั่นดอกบ่
หืม ค่ะ
ส่งมาหลาย
จัก บ่จักว่าซั่นดอกก็จักบ่ส่งก็
อ๋อ
ค่ะ
บ่รู้คือกันว่าซั่นดอก
มี
แต่
ค่ะก็
คนถือเป็นล้านบ่แม่
แต่เบอร์แต่เบอร์แต่เบอร์จากอันเบอร์จากต่างประเทศนั่นก็บ่กล้ารับเขาเจ้าดอก มันเป็นจั่งใดบุ
พอต่างประเทศก็เจ้าก็โทรมาดิ
มีสองเบอร์อยู่เดะ
แต่หั้งบ่กล้ารับ
อืมค่ะ
อันนี้นี่บ่กล้ารับย้านมันเป็นอัน
บ่บ่รู้ว่าผู้ใดบ่รู้ว่าผู้ใดโทรมา
ย้านมันเป็นเบอร์อันนั้นแหม
ย้านเขาดูดเงินบ่พ่อ
ก็มันเป็นเบอร์
นั่นล่ะ
มีแต่ถามเอา
เป็นเบอร์แปลกๆมานะ
มีแต่ถามเอาเลขหมายเลขบัญชีเนาะ
ค่ะ
หมายเลขบัญชีแต่ว่าแฮ่งผู้หนึ่งอั่นอั่นโอนมาตามนำทางอันนั่นล่ะ
อืม
หมายเลขบัญชีก็บ่รู้จักว่าโทรมาแต่ไสดอก แต่แฮ่งรับรับรับเพิ่นก็โอนมาให้อยู่เพิ่นโอน
อืม
ค่ะ
มาให้ผู้ละพันสองพันนี่ล่ะ
จ้ะ
บ่ได้ใช้ตะพัดอั่นตะพัดวันตะวันที่28มาบ่ทันได้ไปขายของจักเที่ยอยู่
บ่พ่อ โอ้
บ่มีเวลาไป
อยากไปอยู่แต่บ่มีเวลาติพ่อ
มาจะออกไปขายซื้อของมาขายก็ดังปิ้งเอาปิ้งเอาโทรศัพท์ก็ได้
จนเด็กน้อยเลิกดึงเด็กน้อยปิดโรงเรียนแล้ว
แม่กายจับโซ่ให้ในบัตรให้แม่กายผู้โซ่
ว่าสิบัดนี้ว่าสิอั่นอั่นอั่นตั้งอั่นหม้อกาแฟขายอยู่หน้าบ้านนี่ล่ะเด็กน้อยมันบ่มีแล้วเดะเด็กน้อยปิด
ครับ
ปิดเทอมแล้วเนาะพ่อ
เทอมแล้ว แม่นก็สิทั้งก็สิเรื่องถังน้ำแข็งนี่ก็ขายน้ำแข็งใสอั่นกาแฟร้อนกาแฟเย็นอยู่นี่ล่ะอยู่เรือนนี่ล่ะบัดนี้
ก็ดีคือกันล่ะพ่อโจ
ห้ามเพิ่นว่าห้ามโฮเอฟพีเพิ่นมาทายถ้ามาเพิ่นได้ซื้อกินน้ำเฮาซั่น
ทางทางอันเออ
โอ้
เพิ่นว่า
ให้ FC
โครงการของเพิ่น
อุดหนุนเนาะ เอ้ามื้อนี้บ่ได้ขายสิได้กินบ่บาดนี้
อ้อ อันเขาฮอดนี่นี่โอ้ยได้ขายดีโพดกอง
มื้อนี้บ่ทันได้ขายบ่ทันได้บ่ทันได้ลง บ่ทันได้ไปซื้อของมาอยู่
บ่
ได้เขาฮอดนี่ดังปังเลยล่ะเจ้า
ว่าสิ
ค่ะ
น่ะ
เออ
เริ่มต้นก็สิแม่นพุ่นล่ะ
ฟังเสียงรถดังตุ้มเลย
รอ รอวันเสาร์วันอาทิตย์พุ่นล่ะสิได้เฮ็ดอยู่ล่ะติ
คือโอเคเลยล่ะ
ว่าจะได้ก็แม่
กำลังตุ้มเลยโอเครถสามสามหกวันเนี่ย
ว่าดังตุ้มเขาว่าเอา
เออ
เขาแน่นอนล่ะ
ว่าเขาดึกระเบิดใส่เรือน
ค่ะ
โอ้ยมาหาดึกระเบิดที่ยังจะได้บ่ล่ะ
จักแล้วว่าดังตุ้มเนาะ
เออสิดังตุ้มเลยล่ะ
หมายถึง หมายถึงหวยออกตัวสามสามหกบ่แม่กาย
แม่น เดี๋ยวจะแซ่แม่นนั่นอันพยาวันสิกับเมียสิมาก่อนหมู่คันออกตัวนี้
อ่า
เพราะเราอยู่ใกล้เด้
โอปอ โอปอ เราอยู่ใกล้อีหลี
แม่น เดี๋ยวเราก็มาก่อนหมู่เลยล่ะก็แม่นเรามา
คำบคำบัดใดเราก็มาดอกโอปอ
ด่วนเลยล่ะ แม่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 มาเลยล่ะ
อืมแม่นแม่นสูดประตูปิดไว้แล้วก็มาเคาะเดียวบ่
อืม เพิ่นวางได้ฮอดนี่อั่นฮอดวันที่สิบห้าสิขอมานอนอยู่นี่ซะโอ้แต่นอนกลางเต็นท์นอนอยู่หน้าบ้านนี่ล่ะมาโลดสนุกว่าว่าน่ะ
แต่แค่นี่จองได้ไหมเด้อ
ฮะ
แต่แค่นี่จองเด้อ
เออแต่แกละจองคันบ่จองก็จะทางนี้
เออ
ย้ำตัวเลขนะคะ
ก็ได้ดอกว่ารถออกมาจอดเนาะ
เท่าใดเนาะนี่ค่าตะแคงนี่ฮะ
เออ
36บาทบ่
โอ้เนี่ยมันคักเนาะพอเออ
โอ้โต๊ะขายก๋วยเตี๋ยวก็สิมีผู้จองอยู่ได้นี่
เนี่ยนี่นี่
นี่คือก็
แม่น
เอาเอาขอบคุณนะกายหลายๆวันนี้ครับอ้าว
อ่าค่ะขอบคุณนะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เออขอบคุณ
อ่า
ขอบคุณค่
ครับ
ขอบคุณเด้อข
ครับ
ะ
อบคุณพ่อโสขอบคุณแม่กายครับ
ครับครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีทุกคน
อ่ะผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมเด้อพี่น้องนะคะ
ขอขอทายนิ่งนี่แม่ไก่
ให้ FC ระวังไว้นะคะ
แม่ไก่จับ
มันจะมีเพจปลอมแล้วก็ช่องปลอมนะคะเนาะพอเนาะ
เอ่อ
เพราะว่าทางเพจทางช่องเฮานะคะบ่มีปักหวยปัก
อัน
แล้วคัน
หมุดแล้ว
พ่อโส
ละมนต์
ก็เว็บ
พ่อ
ก็ต้องรอวันที่สิบห้า
การพนันเด้อ
พ่อโสก็คือจั่ง
คือวันที่สิบห้า
โอ้ย้ำย้ำสำหรับตัวเลขขันน้ำมนต์
สิบ่ได้ต้ม เขาเจ้าดอก
ประหารสมนต์วันที่สิบห้าคือว่าเพิ่นสิมาวันที่สิบห้ายามมื้อคืนจะสิมาฮอดประมาณทุ่มถึงสองทุ่ม
ให้ FC รอ
จักสิมายามใดแกยัง
เออรอเบิ่ง
พิมพ์รอ
บ่ทราบยังบ่รู้
เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิมาสองมาทุ่มกว่าเลยล่ะ
ค่ะ
สำหรับคัน
มันว่าโต
สิมาหอดประมาณจักทุ่มก็ไม่ไกล
สุดมือนั่นฮอดว่าหันมันมาฮอดทุ่มหนึ่งบ่
ขันน้ำมนต์
แม่นฮอดก่อนมาทุ่มหนึ่งเด้
โอ้ยน้ำแข็งก็บ่มาส่งมื้อนี้ก็ได้
วันนี้ประมาณทุ่มหนึ่งคือกันเนาะครับเนาะ
แม่นฮอดนี่ก็สิมาทุ่มหนึ่งคือกัน
วันที่สิบห้า
เพราะว่าหลานโทรมาบอกแล้วว่าประมาณทุ่มหนึ่งนี่ล่ะ
โอ้ยขาก็ ตายแล้วขาก็ได้
จากเด้อหาหาแอดมินมาทุ่มหนึ่ง
ตามนั้นนะครับ
ฮะ
มาถ่ายอยู่พี่
แจ้งข่าวแจ้งข่าว
แจ้งข่าวอีกนะครับ แจ้งข่าวขันน้ำมนต์ครับ
แจ้งข่าวอีกรอบครับ
ขันน้ำมนต์สิมาวันที่สิบห้าประมาณทุ่มหนึ่ง
แจ้งข่าวแม่ ค่ะ
ละสิบห้ายามมื้อเช้าก็จังค่อยมา มาก็สิมาประมาณคนละสามโมงยังมา
ตอนแรกเนาะแม่เนาะ
แม่นจังจังอันจังมาหา
ท่านบ่ล่ะหึแม่ไก่
อีกเที่ยหนึ่ง
งวดนี้แม่แม่งวดนี้เป็นชุดนี้ป่ะจ้ะ
แม่นชุดนี้ละ
อ๋อ งวดนี้
สรุป
ชุดนี้คือเก่าตัวเก่าบ่เปลี่ยน
อ๋อ ตัวเก้าบ่เปลี่ยนบ่แม่
บ่
ที่ว่าบ่เปลี่ยนนี่มันตัวใดแม่
บ่เปลี่ยนก็คือสามสามหกหกสามสามหก
ค่ะ เป็นตัวนี้เนาะ
แม่น
สามสามหกจะเป็นตัวเดิมนะคะ หรือว่ากลับก็จะเป็นสามสามเก้าก็อย่าลืมตัดเล่นนะแม่เนาะ
อ่า
ส่วนเลขความฝันทะเบียนรถฝันทีไรออกทุกทีสองสี่สี่เก้า
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม.